السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما وارزقني فهما. آمين ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้เราก็จะมาทบทวนกันของเมื่อวานนักเรียนดูที่หนังสือนะครับเปิดหนังสือหน้าที่
หน้าที่
11ครับ หน้าที่11หน้าที่11บรรทัดที่5นะครับเปิดหนังสือหน้าที่11นะบรรทัดที่5นิ้วชี้เลยครับ นิ้วชี้เลยครับ เอาอ่านพร้อมอ่านตามครูนะครับมา
มา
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 มาบา
มาบา
ตัวต่อไปครับมาวา
มา
ต่อไปครับมา
มา
ต่อไปครับมาฟา
มาฟา
ต่อไปครับมามา
มา
ต่อไปครับมาบา
มาบา
ต่อไปครับบา
บา
ต่อไปครับบา
บา
ต่อไปครับบาวา
บาวา
ต่อไปครับบาฟา
บาฟา
มาชาอัลลอฮ์นะครับให้น้องทบทวนให้ผู้ปกครองฟังนะครับหนึ่งรอบนะครับต่อไปนะครับวันนี้ครูก็จะมาขึ้นบทเรียนใหม่นะครับนะขึ้นบทเรียนใหม่ นักเรียนมาดูนะครับ ก่อนที่เราจะอ่านอัลกุรอานทุกครั้งเราต้องอ่านอะไรก่อนครับ ตาวุดและก็ตัสมียะห์ทีนี้นักเรียนทุกคนอ่านพร้อมๆกันนะครับตอนนี้นักเรียนสามารถที่จะดูนะครับแล้วอ่านพร้อมๆกันได้เลย أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. นักเรียนดูนะครับแล้วอ่านตามครับบา บา บา บามา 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 ต่อไปครับบาบา บาบา บาบา ต่อไปครับบาวา บาวา บาวา ต่อไปครับวา วา วา ฟาวา ฟาวามา ฟาวามา ต่อไปครับมาวาบา มาวาบา มาวาบา ต่อไปครับบาวาบา บาวาบา บาวาบา ต่อไปครับ ฟา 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 มาฟาบา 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 บาฟาวา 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 ฟาฟาวา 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 ต่อไปเรามาดูในหนังสือครับเปิดหนังสือหน้าที่12ครับ หน้าที่12นิ้วชี้เลยครับนิ้วชี้เลย เดี๋ยวก่อนครับ นักเรียนตอนนี้ทุกคนนิ้วชี้นะครับนิ้วชี้ตามองหูฟังปากอ่านเอาอ่านตามครูครับบา ตัวต่อไปครับบามา ต่อไปครับบาบา ต่อไปครับบาวา ต่อไปครับวา ต่อไปครับฟาวามา ต่อไปครับมาวาบา ต่อไปครับบาวาบา ต่อไปครับฟา ต่อไปครับมาฟาบา ต่อไปครับบาฟาวา ต่อไปครับฟาฟามา เอานักเรียนลองอ่านดูครับนิ้วชี้เลยครับบรรทัดที่1เอาอ่านครับ มาชาอัลลอฮ์ครับต่อไปครับ เพื่อนอ่านตามด้วยครับ
บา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  บา บาวา วา
อ่านตามด้วยครับ
ฟาวาฟาวามา มามาวาบา
มาวาบา
มาวาบา
ต่อไปครับ
บาวาบาวาบา
บาวาบา
บาวาบา
ต่อไปครับ
ฟา
ต่อไปครับ
มาฟาบา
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 ต่อไปครับ
บาฟาวา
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 ต่อไปครับ
ฟาฟาวา
ฟาฟาวา
ฟาฟามา
ให้เพื่อนอ่านอีกครับนู่ให้เพื่อนเอาหนังสือไปให้เพื่อนครับ นิ้วชี้เลยครับนิ้วชี้เลย นิ้วชี้ตามองนิ้วชี้เลยครับบรรทัดแรกครับบรรทัดแรกตัวแรกเลยครับเอาอ่านเลยครับ
บา บา
เอาเพื่อนฟังก่อนก็ได้เอาเพื่อนฟังตั้งใจฟังอ่านต่อครับ บาต่อไปครับ
บามา บามา
ไม่บอกเพื่อนครับ ต่อไปครับ
บาบา
ต่อไปครับ